สั่งเอาออกอ่ะออกเอาจริงโบผมยังไม่ตายเลยสั่งเอาออกอ่ะเนี่ยอาชูยังไม่ตายเลยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคน อาชูอะไรอ่ะ อะไรอาชูอะไร โอ้เด็กน้อยมากเลยอ่ะโดนโถมแล้วเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยขอดูชื่อหน่อยหน้าหมอ โอ้โหอาชูผมไม่ตายว่ะทุกคนอยู่นะครับโอ้โหแล้วผมเคลียร์ไปแล้วมีกิลไฮเนเก้นมาแจมด้วยนะครับไฮเนเก้นจะเอ้ยอาชูผมโอ้โห อาชูแรงจริงๆนะครับนะ ไม่กระดิกเลยนะครับอาชูนะครับอีกคนนึงถึงซ้ำ <laughs> ผมว่ากิลมอนเตอร์เขินเยอะนะบอกให้เลยอาชูไม่ตกเนี่ย ครับโอ้โหแล้วมันวิ่งไปไหนวะนั่นน่ะมันวิ่งไปไหนวะเพื่อนเฮ้ยไปวิ่งตรงนี้ตรงนี้จี้โบไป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 คนนี้ไงคนนี้ไงหน้าหมอหน้าหมอคนนี้ต่อยผมไม่ตายนะครับเหลือ4ตัวเหลือ4ตัวเหลือ4ตัวจี้ไปจี้ไปนะครับจี้ไปจี้ไปเหลือ4ตัวเหลือ4ตัว to the moon to the moon นะครับ to the moon บาโลน่านะครับเนี่ยคนแข็งๆเนี่ยไม่มีชื่อเด็กน้อยเลยว่ะคนแข็งๆอ่ะผมก็งงเนาะ เด็กน้อยแบบบอกว่ายืนขาแข็งนะครับแต่ไม่ได้เป็นคนที่ยืนคนสุดท้ายอ่ะนะครับดูกิลเขาดิ มีกิลเวอร์จิโอนะครับนะเขาเติมมาอีกนะครับเติมมาอีกนะครับไนท์กิลนี้แม่งเยอะจริงว่ะ ไนท์กิลนี้เยอะมากนะครับนะผมจี้ไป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 เวอร์จิโอนะครับคนนี้แข็งกว่าเด็กน้อยอีกนะ ไปบอกเด็กน้อยนะครับนะไปลองดูว่าเขาอัพกันยังไงนะครับ status อะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยเหลือบาโลน่านะครับบาโลน่ายืนค้ำได้อยู่นะครับผมก็ยืนได้สบายๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีใครมองต่อยผมนะครับ ดูแค่เกาะแตกหรือเปล่านะครับขยับไปขยับไปโบไปโบไปข้างในนี่คือศึกสังเวียนเลยนะครับตอนนี้โบอยู่นะครับโบอยู่ค้ำอยู่นะครับโอ้โหแล้วเขาเรียกมาแล้วปะเนี่ย เขาเรียกหรือเปล่านะครับ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเขาบอกให้เล่นไปก่อนนะครับ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเรียกไปก่อนเรียกไปก่อนนะครับเรียกไปก่อนเฮ้ยยาไว้หมดว่าไม่หมดนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ขยับไว้มานะครับขยับไว้มาขยับมาขยับมาโบไปโบไปโบไป <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้จี้อยู่นะครับผมหาชื่อต้องจี้ทีละตัวมองผมว่า เขาบอกให้โบที่หินเลยนะครับแจ็คเดอะริปเปอร์นะดูคนที่ถึกๆบ้างนะในกิลมอนเตอร์มีใครบ้างมีเวอร์จิโอมีแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับแล้วมีมาริโอด้วยนะครับนะแต่เด็กน้อยไม่มีชื่อนะครับนะเบสนะครับบอลเบสนะครับหมดแล้วนะครับตอนนี้หมดแล้วกิลมอนเตอร์หมดแล้วนะครับมาแล้วนะครับมิดยูนะครับเหลือมิดยูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือใครเหลือแจ็คเดอะริปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์ถึกกว่านะ ยังถือว่าถึกกว่านะครับนะจี้อยู่นะครับมิดยูคนนี้นะครับ จี้มิดยูนะครับจี้มิดยูนะครับจี้มิดยูนะครับรัวๆนะครับตอนนี้โตเกียวฮอตนะครับไอเด็กน้อยมันอู้วอป่ะวะทุกคน ไปดูช่องเขาดิมันอู้วอป่ะวะทำไมมันเพื่อนเพื่อนเขามาตีหินกันแล้วนะครับเด็กน้อยอยู่ใน safe zone หรือเปล่านะครับ ผมว่านะ ไหนออกหินนะครับเดี๋ยวให้เคลียร์นะครับไปเคลียร์พวกตัวนั้นก่อน ตัวธรรมดาก่อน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 จี้ไปนะครับจี้ไปพวกเวทพวกเวททั้งหลายนะครับแล้วโดนอาชูไปหรือเปล่าไม่โดนนะครับแล้วโดนโบรัวๆนะครับโบขึ้นมาโบขึ้นมาโบขึ้นมาอย่าไล่เวทเพื่อนอย่าไล่เวทเพื่อนแลนมาขอบคุณมากแลนใครไม่รู้นะครับโบไปก่อนนะครับยืนแลนอยู่นะครับไม่โดนตอมกัดมอนเตอร์แม่งเติมข้างหน้าเข้ามาว่ะนะครับแล้วเอเลดโดนด้านขวาอีกไอ้ห่าเราโดนล้อมอยู่นะครับตอนนี้ผมว่าต้องตั้งซ้ายว่ะทุกคนตอนนี้ต้องขยับซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายสวยเขาบอกให้ขยับซ้ายก่อนนะครับตอนนี้เราตั้งไม่ได้ไงดูดิด้านขวามันเอเลดอยู่นะครับตอนนี้ ต้องโยกไปโยกไปซ้ายล่างโยกไปซ้ายล่างก่อนนะครับวันนั้นเดินไปก่อนเดินไปก่อนไอ้ห่าเดินไม่ได้นะครับดูเอเลดไอ้ดู มอนเตอร์ดิติดแข็งเต็มเลย ติดแข็งเต็มเลยแล้วผมเดินไม่ได้นะครับแป๊บนึงเดินไปซ้ายหน่อยเพื่อนวาดัส มอนเตอร์พยายามถมขวาอยู่นะครับเราอยู่ด้านซ้ายแล้วโดนโอ้โหแล้วโดนเบนด้วยนะครับโดนเบนกับอันโนนเขาบอกค้ำหน่อยค้ำหน่อยโอ้โหวอนี้แม่งแบบซ้ายขวาเลยนะครับตอนนี้ยืนขวาให้ได้ยืนซ้ายให้ได้ผู้ผิดยืนซ้ายให้ได้นะครับโอ้โหแล้วผมคนเดียวโบไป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 กดแมนน้ำเบรกขึ้นมานะครับ โดน dispel ด้วยนะยาเร่งหายนะครับสายล่างสายล่างสายล่างให้หมดก่อนเดี๋ยวอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิโอ้โหแล้วติดแข็งอยู่นะครับโอ้โหขยับไปขยับไปขยับไปไม่ต้องสนใจขยับไปเอาสีแดงเอาสีแดงให้หมดเอาสีแดงให้หมดตั้งโซนให้ได้ตั้งโซนให้ได้ก่อนขยับไปอนนท์จี้ไปนะครับจี้ไปเหลือ3ตัว4ตัวเนี่ยแถวนี้ก่อนแกะม่วงเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดจี้ไป สวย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 ให้หมดนะครับเสกแม่งเสกแม่งเอาเสกก่อนเอาเสกก่อนตัวนี้ก่อนครับโน้ตโน้ตโน้ตนะครับโอ้จี้แล้วจี้แล้วถอยแล้วครับโดน curse อีกทีนึงนะครับเราเริ่มตั้งได้แล้วเริ่มตั้งได้แล้วนะครับฝั่งขวาน่าจะเป็น monster นะฝั่งขวาน่ามี monster ตั้งอยู่กับไอ เอเลดนะครับแล้วตอนนี้ผมโบอยู่นะครับโบสีแดงให้หมดก่อนนะครับโบไปก่อนนะครับตอนนี้ โอ้โหแม่งนัวกันมากนะตอนนี้ กี่กิวไม่รู้นะครับ mana หมดแล้วนะครับตอนนี้ผมแกะกล่อง supply ขึ้นมานะครับแล้วก็ปั๊มต่อกันเลยนะครับตอนนี้ไปต่อไปต่อนะครับเหลือ2คนในดงเอาให้หมดดิเขาบอกมองคนละหมัดหน่อย เนี่ยเหลือ2ตัวในดงอ่ะอย่าให้มันแดงดิจี้ไปหมดหมดนะครับเหลือ2ตัวเนี่ย หมดแล้วนะครับเหลือจังงอยตัวเดียวเหลือจังงอยตัวเดียวเหลือจังงอยตัวเดียวหมดนะครับหมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่าโอ้โหแม่งยังฝืนอยู่นะครับและนนโถมขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นดงอยู่นี่ค้ำไว้เขาบอกไหนค้ำไว้ไหนค้ำไว้ไหนค้ำไว้ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีอะไรเขาบอกไม่มีอะไรโอ้ไม่มีอะไรครับโอ้โหแล้วโดนโถมแล้วนะครับโซนหลักโดนโถมนะครับเอเลดมานะครับแล้วเติมขึ้นมาแล้วลงมาด้านซ้ายด้านล่างซ้ายนะครับต้องมาช่วยก่อนไหนเข้ามาช่วยก่อนไอ้ห่าไหนเข้ามาช่วยก่อนเร็วโอ้โหแล้วเอเลดเข้ามาโซนหลักนะครับแล้วมันเป็นด้านที่แบบกำลังเติมไงทุกคน แม่งเป็นด้านที่กำลังเติมขึ้นมานะครับแล้วโอ้โหแล้วโดนหนักมากแล้วตอนนี้นะครับโอ้โหผมพยายามขยับเข้ามาช่วยนะครับพยายามเข้ามาช่วยอยู่นะครับตอนนี้โบอยู่ผมโบอยู่ โอ้ไม่รู้กี่กิวตอนนี้นะครับเอาไซล่างให้ได้ก่อนไซล่างแม่งเติมเร็วมากครับมันเติมเร็วมากแล้วมีเบนเข้ามาร่วมแจมอีกทีนึงนะครับผมยังไม่ล่วงนะครับแล้วโอ้โหแล้วโดนแข็งอยู่ตอนนี้เบนลงมาร่วมแจมแล้วนะครับแล้วก่อยม่วงมาเอเลดมาอีกนะครับโอ้โหแล้วตรงข้างล่างซ้ายนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ My God นะครับแต่ผมยังไม่ตายนะครับผมยังอยู่และโดนอาชูหรือเปล่าผมไม่โดนนะครับและยังปั๊มอยู่นะครับโดนอาชูหรือเปล่าไม่โดนนะครับและปั๊มอยู่นะครับโอ้ติดใบด้วยนะครับไอ้ห่าโบไปดิแม่งตรงนี้แข็งมากนะครับไม่รู้กี่ตัวเอเลดประมาณ 6-7 ตัวนะครับนะพยายามเคลียร์อยู่ผมพยายามเคลียร์อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ร่วงด้วยนะครับผมต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับเป็นเสื้อเดลี่แล้ว กลัวโดนฟอสนะครับโอเคเริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้วนะครับมันเอาไม่ลงแล้วโอ้โหแล้วตรงกลางเข้ามารัวๆนะครับตอนนี้กิวโอ้โหอันโนนเข้ามาเติมเข้ามากี่กิวไม่รู้นะครับมีเบนด้วยนะครับมีเอเลดด้วยโอ้โหดิกเข้ามาอีกนะครับเบนเข้ามาอีกโอ้เอาให้หมดเอาให้หมดเขาบอกเอาให้หมดนะครับเราอยู่ไหนหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่ไหนวะตอนเนี้ย โอ้โหและเอเลดพยายามไล่เวทมานะครับตอนนี้อันโนนครองพื้นที่แล้วครับโอ้โหไม่ไหวว่ะตอนนี้ต้องเรียกดิกมาช่วยแล้วครับตอนนี้แกะม่วงกับดิกต้องมาช่วยแล้วครับแลนแล้วตอนนี้แลนแล้วนะครับแลนแล้วยังไงต่อโอ้โหแล้วยาแดงผมหมดนะครับแล้วเบนเข้ามาในวงหลักเรานะครับตอนนี้ยังไงจะขยับหรือเปล่านะครับไม่ขยับเอาโซนหลักก่อนเอาโซนหลักก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหผมจะขาดใจตายแล้วเนี่ยตอนนี้ ไอ้ห่าเอ้ยไม่ไหวว่าไว้เหลือกี่ขวดไว้เหลือ107ขวดยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่นะครับเอเลดแม่งเติมมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้โหขยับไปเขาบอกให้ขยับขึ้นบนขยับขึ้นบน โอ้ ไม่ไหวว่ะทุกคนต้องขยับขึ้นไปนะครับอันโนนแม่งก็ อันโนนก็เยอะนะครับอันโนนกับเอเลดน่าจะพันธมิตรกันนะครับตอนนี้แม่งพันกันหลายฝ่ายมากตอนนี้นะครับเบนก็มาช่วยเบนน่าจะพันธมิตรกับอันโนนนะตอนนี้พานาเซียผมหมดแล้วนะครับโอ้โหผมขยับไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้ ขยับไปขยับไปนะครับแล้วติดเอเลดผมต้องไปเอาพานาเซียแล้วว่ะทุกคน โอ้โหเดินไม่ได้จริงๆนะครับติดทั้งแดงติดทั้งไซเรนต้องไปเอาพานาเซียจริงนะ ขอเถอะ โอ้ไม่ไหวว่ะแล้วนะครับตอนนี้ไหวอยู่หรือเปล่านะครับเข้าไปเข้าเอเลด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 ก่อนนะครับเข้าเอเลด มาเข้าเอเลดนะครับโบไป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 มองเคลียร์ไปโอ้โหแม่งจะอาชูขึ้นนะเมื่อกี้เห็นปะอาชูร่วงเลยนะครับ เคลียร์ไปครับเคลียร์ไปก่อนนะครับในดงนะครับตอนนี้ไนท์กำลังโบกันอยู่นะครับ 4-5 ตัวนะครับตอนนี้ของเอเลดน่าจะร่วงหรือเปล่านะครับตรงนี้นะใครจะอยู่ใครจะอยู่นะครับทามาซาเลียนนะครับจี้ไปจี้ไปสอเข้าอีกนะครับตอนนี้สอเข้าอีกยืนค้ำไปยืนค้ำไปไนท์พยายามยืนค้ำไป เอาอยู่เอาอยู่ช้าๆครับนะใส่ คนละหมัดก่อนนะครับเขาบอกให้ในโซนก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหดูดิไนท์ประมาณ 6-7 ตัวนะครับเฮ้ยแต่ทำไมมันเลือดไม่ลดเลยวะทุกคน ดูดิเลือดผมไม่ค่อยลดเลยเห็นปะ นะครับพยายามขยับไปขยับไปขยับไปนะครับโบบักแบบว่าตรงเนี้ยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะเขาไม่ได้แจ้งนะครับโบไปก่อนแล้วกันนะครับโบไปก่อนนะครับตอนนี้เหลือ4ตัวนะครับตอนนี้ในโซนนะโอ้ยเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้วไอ้ห่าตอนแรกเลือดไม่ลดนะครับตอนนี้ไหวอยู่นะครับเหลือ4ตัวเหลือ4ตัวจ่อไปนะครับเขาบอกจ่อหน่อยจ่อหน่อยทีละตัวทีละตัวเนี่ยครับในเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับตัวค้ำจะหมดนะครับแล้วโอ้โหเอเลดเข้ามาอีกนะครับเอาเอเลด เอาเอเลดเอาเอเลดต่อเอาเอเลดต่อต้องต่อเลยนะครับ2กิวก็ แกะม่วงต้องไหวนะครับเพื่อนๆถ้าไม่โดนอาชูผมก็ยังอยู่นะครับยังอยู่อยู่นะครับยังอยู่อยู่แล้วยังไงโอ้โหเอสอล่วงไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือเอเลต่อนะครับต่อเขาบอกต่อนะครับแกะม่วงต้องยืนไป 5-6 กิวก็ยืนนะครับต้องยืนหมดดีครับหมดเหลือซิงค์นะครับตัวนึงตัวนี้จี้มาจี้มาไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจนะเอาโซนหลักเอาโซนหลักมันหมดแล้ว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 นะครับ2กิวก็มาดิครับ โอ้โหไว้ผมยังเหลืออีกต้อง100 ขวดนะครับขยับไปไหนเดินไปอีกไหนเดินไปอีกนะครับมันกำลังตั้งโซนอยู่ โบวขึ้นมาโบวขึ้นมาจี้ไปจี้ไปนะครับรัวไปรัวไปรัวไปดิครับรัวไปดิครับนี่บ้านเอเลดบ้านเอเลดนะครับไหนมาก่อนกิวไม่ได้โอ้กิวโบมอนเตอร์เบอร์โบมอนเตอร์ไปเฮ้ยผมอยากเข้าโซนไอ้ห่าแม่งเบรกขึ้นก่อนไป ประดัดไปเช็คก่อนเช็คของก่อนขยับไปขยับไปขยับโซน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 ไป หมดเดี๋ยวดูใครหมดอ่ะทุกคนดูซูมแล้วดูนะครับ เอาดงหลักเลยเอาดงหลักเลยเขาบอกเอาดงหลักเลยนะครับแม่งไม่ลดเลยนะครับก็ไว้ลดทีละ1 ขวดอ่ะนะครับ ขยับไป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 หมดเหลือ3ตัว4ตัวในดงนะครับไหนจาก40ตัวเหลือ4ตัวนะครับเรียบร้อยมิดยูมิดยูนะครับตายหรือเปล่าเรียบร้อยเหลือ3ตัวนะครับเหลือ2ตัวนะครับแล้วเป็นไงหมดเกลี้ยงหรือเปล่านะครับในดงนะครับโอ้โหแล้วไหนอยู่ข้างหลังนะครับเอาวิสามายืนด้านหน้านะครับแล้วยังไงหมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่านะครับตอนนี้ขยับโซนเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วไหนโดนไถรัวๆนะครับตอนนี้ขยับโซนไปขยับโซนไปแล้วติดบ้ายอยู่นะครับพยายามเคลียร์ในโซนก่อนนะครับพยายามเคลียร์ในโซนขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปนะครับโบอยู่ผมโบค้ำอยู่นะครับไว้เหลือกี่ขวดนะครับเช็ค ขอให้ดีเช็คขอให้ดีนะครับค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่นะครับค้ำอยู่โบมารัวๆนะครับตอนนี้ มีไว้อยู่นะครับยังยาวๆนะครับขยับมาขยับมานะครับขยับมาผมโดนเวทรัวๆเลยว่ะตอนนี้โดนเวทนะความแรงมาจากเวทนะไม่ใช่มาจากโบนะ หลังเยอะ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 อยู่นะครับหลังเยอะอยู่ขยับไปขยับไปนะครับขยับไปแลนไม่มีนะครับเขาบอกว่าแลนไม่มีไอ้ห่าเสกอยู่ไหนโอ้โหแล้วโดนหลอดทีนึงนะครับโอ้โหโอ้โหยังได้วังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไหวแล้วยังไหวอยู่ไหวแล้วยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่ แลนไม่มีไอ้ห่าไปบอกกิวแก่ม่วงนี้แลนอยู่ไหน <laughs> ไอ้ห่ามันตายเพราะแลนแป๊บนึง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  ไอ้ห่าแลนโบไม่แรงนะครับแต่เวทแรงทุกคนขยับมาก่อนยังได้อยู่ยังได้อยู่เราได้โดนประกบด้วยนะครับตอนนี้โอ้แซนด์วิชขึ้นมานะครับตอนนี้โดนข้างหลังนะครับอันโนนอยู่นะครับและอันโนนหมดนะครับโอ้โหอันโนนเคลียร์หลังเราหมดนะครับแต่วาดัสยังอยู่ว่ะทุกคน <laughs> ไอ้ห่าวาดัสยังแบบ stand alone นะครับ ผมยืนค้ำกิวได้เลยนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหแล้วเกาะแตกด้วยนะครับแล้วมีเกาะเสริมนะครับมี3เกาะทุกคนแล้วผมยืนอยู่คนเดียวในแกะม่วงนะครับ last stand จริงๆนะ <laughs> วาดัสมันโดนหลังไอ้ห่าไม่มีแลนนะครับโอ้โหแล้วผมเจ็บจริงๆนะตอนโดนหลอดโดนอะไรเจ็บจริงนะครับ ไอ้ห่าเอ้ยแล้วมันเติมด้วยเขาบอกมันเติมนะครับมันเติมมาจากด้านล่างด้วยนะครับผมก็ไม่รู้นะเขาบอกมาในกิลนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ยืน stand alone ได้อยู่นะครับนะบีวิงไปแล้ว บีวิงไปแล้วนะครับมาอย่างนี้มาเลยมาเลยโบค้ำเลยเอาให้ตายให้หมดกิวนะครับโบมันอย่างเงี้ยตายหมดกิวแน่นอนนะครับมาดิมาดิแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับยืนค้ำมาโหเลือดไม่ลดเลยทุกคนดูดิดูเลือดผมดิ ไอห่าเลือดไม่ลดเลยถามจริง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  มาจี้ไปจี้ไปตายแน่นอนนะครับจี้ไปอย่างนี้ตายแน่นอนนะครับยังไงยังไงยังไง โอ้โหยกแลนออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ monster น่าจะแตกรัวๆดูนะครับยืนค้ำอย่างนี้นะครับเลือดไม่ลดเลยทุกคนนะครับโดนผมโดนดิสต่างหากนะครับตอนนี้กล่องของน้ำมาแมกนาเบรกมานะครับเลือดไม่ลดเลยเนี่ยไม่ปั๊มไว้เลยคุณดูไว้ผมดิ83ขวดนะครับลดไป82ขวดนะครับผมปั๊มผมโบอยู่เนี่ยโบอยู่กลางดงเลยเนี่ยโบอยู่กลางดงเลยนะครับลดเลือดลดไว้ไป2ขวดไอ้ฮานี่นะความแรงของไนท์ของกิล มอนเตอร์นะครับเนี่ยผมโบอยู่เนี่ยจี้โบอยู่เนี่ยนะครับ โอ้โหเด็กน้อยเดี๋ยวผมขอหาจี้เด็กน้อยดีกว่าว่ะแม่งเอ้ย จี้ไปจี้ไปผมเล็งทีละตัวดีกว่านะครับจี้ทีละตัวดีกว่านะครับเนี่ยจี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูเด็กน้อยก่อนเด็กน้อยอยู่ไหนนะครับหาเจมส์จิมมี่นะครับเด็กชายอัดหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่านะครับคนนี้จี้ไปจี้ไปจี้ไปดูดิครับใครจะล่วงก่อนนะครับไว้รถทีละ1ขวดนะครับโอ้โหตีอยู่นะครับผมโบอยู่นะครับไว้รถที่1ขวดบูน่าจะหมดก่อนนะครับตอนนี้เล็งไว้ที่เด็กชายอัดนะครับเล็งไว้ที่เด็กชายอัดนะครับใครจะล่วงก่อนล่วงหรือเปล่านะครับเล็งไปที่พีทไหมขยับไปขยับยังได้เลยขยับไปที่พีทยังได้เลยทุกคนเอ็นดูขึ้นแล้วขยับที่พีทยังได้เลยนะครับมันไม่ลดอ่ะทุกคนเลือดมันไม่ลด ขยับไปนะครับโดนดิสอยู่ ขยับไปเดินเดินเข้าไปเก็บมองไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปหมดนะครับเดี๋ยวผมเอาโซนนี้ก่อนเอาโซนนี้ก่อนเอาโซนนี้ก่อนนะครับแล้วโดนดิสอีกทีนึงไอ้ห่าเดินไปเยอะโดนดิสอย่างโดนรัวนะครับตอนนี้โอ้มันก็มีแค่ AB แหละคุณจะดิสอะไรคุณไปดิสมองนะครับไปโบต่อโบต่อนะครับเลือดไม่ลดเลยทุกคนนะครับโอ้แล้ว monster เริ่มจะหมดหรือเปล่านะครับตอนนี้ยืนกันชนโซนอยู่นะครับผมต้องขยับไปขยับไปต้องขยับไปต้องขยับไปนะครับขยับไปอยู่นะครับผมยืนค้ำอยู่ผมยืนค้ำอยู่ยืนค้ำอยู่นะครับยืนค้ำอยู่โอ้โหมิสยูนะครับผมยืนค้ำอยู่คนเดียวนะตอนนี้โอ้โหไม่ลดจริงๆนะจริงๆเริ่มไม่ลดเลยนะครับผมเนี่ยผมยืนค้ำได้ทั้งวันเลยเนี่ยลดทีละ1ขวดนะครับโอ้โหแล้วยังไงโบอยู่ตอนนี้โบอยู่นะครับโบอยู่โบอยู่นะครับขยับโซนมาขยับโซนมาอย่ายืนค้ำไว้อยู่นะครับโอ้แล้วแม่งมีตัวหลุดไปมันมีตัวเข้าหลังเยอะนะครับไปช่วยหลังก่อนไหมนะครับไปช่วยหลังก่อนนะครับช่วยหลังก่อนนะช่วยหลังก่อนนะช่วยหลังก่อนนะครับช่วยหลังก่อนช่วยหลังก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วโบอยู่โบอยู่นะครับตอนนี้โบอยู่นะครับโบอยู่นะครับโบอยู่โบอยู่นะครับโบอยู่นะครับแม่งโอ้โหแม่งโถมมาแล้วนะครับตอนนี้ยังไหวอยู่นะครับโซนไหนอ่ะไม่ลดเลยแต่โซนหลักอ่ะตอนนี้โดนนะครับแต่ผมโบอยู่นะครับไว้ลดทีละ1ขวดนะครับตอนนี้ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่นะ ในโบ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 อย่างนี้ดิมันในโบอย่างนี้โอ้โหแม่งขยับมาโซนมาขยับโซนมาอย่างนี้ดิโอ้โหล่วงไปดิครับมอนเตอร์ มาดิครับอย่างเงี้ยมัน อย่างเงี้ยมันนะครับโอ้โห มันต้องอย่างนี้ ขยับไปขยับไปขยับไปไหนเด็กน้อยเด็กน้อยอยู่ไหนชัยโยไปก่อนเอาไปก่อนล่วงไปดิล่วงไปหมดหมดหมดไหนหมดไหนหมดไล่ไปดิไอ้ห่า ในโบหน้าบัฟในโบหน้าบัฟในโบหน้าบัฟไอ้ห่าวันนั้นจะจิบน้ำอยู่เลยไปโบ หมดหมด เบนหมดแล้วนะครับ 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 ได้อยู่นะครับได้อยู่ดีครับได้อยู่ยังไงเติมมาเรื่อยๆนะครับแล้วล่วงรัวๆนะครับตอนนี้มีกิวใหม่เข้ามานะครับกิวเอ็นอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ ล่วงไป ล่วงไปนะครับตอนนี้พยายามเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับเขาบอกอย่าให้มันแบบเข้ามาพร้อมกันนะ ปิดบ้านไปขยับไปขยับไปนะครับ ขยับไปนะครับเขาบอกว่าดิกยังไหวอยู่นะครับดิกกำลังซ้อมเบนอยู่นะข้างในนะครับแต่แกะม่วงปิดให้นะ กลัวกิวเติมนะครับตอนนี้ ข้างบนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูก่อนดูอาการของกิวเบนกับกิวดิกก่อนนะครับตอนนี้เป็นไงยังกูยังดูกันอยู่นะครับดิกกับเบนนะครับผมเข้าไปร่วมแจมไหมไม่ไหวแล้วว่ะนะครับต้องเข้าไปร่วมกับแจมกับเบนนิดนึงขอนิดนึงขอนอกข้องนิดนึงขอนอกข้องนิดนึงผมขอเบนหน่อยเอาเบนหน่อยเอาเบนหน่อยวาด้ามาช่วยแล้ววาด้ามาช่วยดิกแล้วมาดีครับแกะม่วงคนเดียวนะครับแกะม่วงคนเดียววิ่งเข้าไปลุยกับดิกนะครับพันธมิตรนะครับลุยไปดิเอเลดไปนะครับโอ้แล้วข้างในมีเบนด้วยนะครับหลายตัวยังไม่ตายผมยังไม่โดนอาชูยังเอาได้อยู่นะครับผมไปช่วยก่อนนิดนึงขอนิดนึงกันทุกคนขอนอกข้องนิดนึง <laughs> มันว่ะทุกคนเอาให้หมด ดิกขยับหน่อยดิกขยับหน่อยแม่งไม่ขยับนะครับเพราะผมติดไซเรนอยู่นะตอนนี้นะครับต้องเอ้ยดิกเข้าดงหลักแล้วดิกเข้าดงหลักแล้วโอ้โหแล้ววาดัสเข้าไปผมว่าตายแน่ๆเลยอะถ้าเข้าดงหลักตายแน่นอนเลยนะครับ มันข้างในโหดมากข้างในมีอาชูเยอะนะครับต้องค่อยๆไปนะต้องค่อยๆไปจริงๆนะครับโอ้โหแล้วดิกก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพยายามแบบ มันมีหลายกิวครับข้างในนะครับมีทั้งเบนมีทั้งอันโนนนะครับพยายามจี้กันอยู่นะตอนนี้ผมพยายามค้ำอยู่ตอนนี้ค้ำอยู่นะครับค้ำอยู่ตอนนี้นะครับโอ้ my god ขยับไม่ได้จริงๆนะเข้าไม่ได้จริงนะครับทางมันเป็นทางเล็กมากเลยนะดูดิทางเข้ายากมากนะครับแล้วข้างในรู้สึกว่าจะเป็นพวกตัวแบบตัวเวทหมดเลยนะครับเวทกับนักธนูแล้วเข้าไม่ได้จริงเนี่ยเอเลดไนท์มันค้ำหน้าจริงว่ะไนท์มันค้ำหน้าจริงว่ะทุกคน โอ้โหขยับไปขยับไปอีก ขยับไปอีกนะครับ ไม่ไหวแล้วว่ะโหป๊อกกี้หมดแล้วตอนนี้นะครับเล่นจนป๊อกกี้หมดนะครับเดี๋ยวผมออกก่อนออกก่อนออกก่อนเบนเอาไอ้ดิกเอาต่อดิกเอาต่อแป๊บนึงขอกดป๊อกกี้ก่อนนะครับกดยาวิขึ้นมาสเตย์ขึ้นมานะครับยาเดขึ้นมาแล้วก็เอจินะครับกดทุกป๊อกกี้เลยนะครับยาแดงโดนดิสเปลทีนึงนะครับตอนนี้แกะม่วงปิดอยู่นะครับแต่ดิกก็ยังบุกไม่เข้านะ